โอเคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ ใน คลิปนี้นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับ วันนี้เรามาทำฟาร์มกันนะครับ แต่วันนี้เราจะทำฟาร์มทั้งหมดเหมือนกันนะครับ มีตั้งแต่ ฟาร์ม เนื้อ เจ็บมาก เจ็บมาก นอนก่อนก็แล้วกัน นี่มันกับดักชั้นเลิศเลยนะเนี่ย ไฟ เนี่ย เรามากินข้าวกันก่อนดีกว่า วันนี้เราจะทำการ ตบ เพราะหมู่บ้านแห่งนี้มันไม่มีอะไรเลยสักเท่าไหร่ มันไม่มีอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องไปทำภารกิจ อันนั้นจริงๆ ย้ำ นะครับ ซึ่งภารกิจในวันนี้ของเราก็คือการสร้างหมู่บ้าน นั่นเองนะครับ แต่การจะสร้างหมู่บ้านหรือ เราได้เนี่ย เราจะใช้ไม้เป็นจำนวนมากครับ และบวกกับว่าผม ไม่ค่อยมีทรัพยากรสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็ ต้องไปหาทรัพยากรเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราหามาเนี่ยมาแค่1ชุดเองครับ ได้จากการถางป่าครับ เพราะว่า ผมเป็นคน เพราะว่าเหตุจากการทำซีซั่นที่แล้ว พยายามเล่นทำตามที่แล้ว มันก็ได้ปิดตัวลงไป ตอนนั้น อันนี้จะเป็นความหวังของผมนะครับ โอ้ เบอร์รี่เนี่ยผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ เพราะมันเจ๋งมาก แต่ว่าเบอร์รี่เนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ สักวันเราจะทำฟาร์มเบอร์รี่อัตโนมัติ ใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเช็คตรงนี้ดีกว่า มีอา ตรงนี้เป็นอะไรหรือเปล่านะ ปึ๊บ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  โอ้โห เจ็บมาก โอ้โห บางคนถามว่าสนามเจ็บขนาดไหนครับ เจ็บถึงขนาดที่ว่าอยากจะ ไปนอนกลิ้งลงกับพื้น บางคนบอกว่าถามว่าเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอครับ นี่ ตรงนู้นเนี่ยมันมีอะไร ตรงนู้นใช่หมู่บ้านหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ใช่ใช่ ตรงนู้น ตรงนู้น ใช่ไม่ ไม่ เอ้ย นี่ติด นี่ตำผมจะชุดเกราะพังอยู่แล้วนะ นั่นเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ มาเช็คบ้านหมู่บ้านนี้ก่อน มีร้านค้านี้ขายอะไรไหมครับ ขยะ ชัดๆ แต่กล่องกับ ซูโต้ก็มีประโยชน์บ้างนะ แต่มันน้อยพอสมควร คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมหิวเร็ว เฮ้ยบ้านนี้บ้านอะไร อ๋อ บ้านแบ็กสมิธ โถเอ้ย นึกว่าจะได้บ้านเพิ่ม แต่โอ้โห นี่มันเยอะขนาดไอรอนก็เหล็กฟรีเนี่ย บางคนพอมีคำถามอยู่บ้างนะครับ ที่จะถามผมในวันนี้ตอนนี้นะครับ ก็คือทำไมพี่ถึงไม่ยอม ถึงไม่ ค่าเหล็กเดินได้ครับ อันนี้ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ช่างมันดีกว่า ใส่ได้ โอเค ตอนนี้เราพ้นจากฟาร์มเบอร์รี่ มหันตภัยแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเรา เอ้ย อยากทดสอบ มันสามารถนั้นได้ไหม เราจะใช้หมวก ของหายไปไหม ปะถูของไม่หายใช่ไหม นึกว่างๆก็มาป่าเล่นกันแล้วกัน สำหรับผมขอเซฮาย ด้วยความที่นำแอบไปลงเหมืองเล็กน้อยนะครับ บริเวณข้างล่างตรงนั้นเนี่ย เราก็ได้เจ้าหินนี้มาพอสมควรเลยครับ แต่ว่าเราขอมาทำพั่วเล็กน้อยดีกว่า เรามาทำพั่วเยอะๆเลยดีกว่า เราจะเอาไปทำเกษตร เราจะใช้การในการเกษตรเยอะมากครับ ทั้งการปลูกข้าวมันฝรั่ง ฝั่งผลไม้ชิปิจิ มา ตอนนี้นะครับ ผมสะสมลูกธนูได้2แล้วนะครับ จากการไปฆ่าไอ้ สเกลิตันมานะครับ ตั้งเยอะตั้งแยะ คือแบบทำไมเวอร์ชันนี้น้ำถึงอ่อนลง เพราะว่าน้ำแพ้อะไรหลายๆอย่างมากเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ้สัตว์นะครับ อนาคตอยากทำฟาร์มสะสมของอ่ะ นั่นก็ทำติขุดดีกว่า เอาไว้ขุดดินนะครับ เอาละลงมาได้เลยครับ มาตรงนี้ก็ต้อง โอ้ รอด มาได้ยังไงเนี่ย นั้นฟาร์มข้าวของผมเนี่ยมีแบบทำได้หลายชนิดนะครับ แต่ฟาร์มข้าวในรูปแบบของผมนี้ผมจะใช้รูปแบบประหยัดก็แล้วกันนะครับ แบบง่ายๆ basic สำหรับ ทุกคนแล้วนะครับ แต่ตรงนี้มันน่าสนใจมาก เพราะมันมีปลาเยอะมากครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปออกล่าปลาหน่อยดีกว่า ปึ๊บ โจมตี โจมตีอีกรอบนึง โอเค ปึ๊บมา ขอมาออกล่าปลาเล็กน้อยดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้เราอยากได้ค่ะ อยากได้เนื้อสัตว์ตับปลามากเลยครับ ตรงตัวนี้ก็ต้นเหมือนกันใช้ได้ ตรงเอาละครับลงไปข้างล่างได้เลยครับ มาได้เวลาออกล่าปลากันแล้วนะครับ มาครับโอเคตอนนี้นะอาหารต่อแล้วนะ เราขอล่าอาหารไป มาหารโอเคครับปึ๊บ สักวันเราจะทำฟาร์มปลาอัตโนมัติเหมือน100วันครับ แต่ช่วงนี้เนี่ย100วันหายไปมากนะครับถ้าสังเกตในแมปของผมมา100วันจะไม่มาแล้วครับ เพราะว่านี่แต่ว่ามันเกิดผมน่ะดันไปรีเซ็ตโลกของตัวเองซะงั้นน่ะ ทำให้100วันได้จบสิ้นสุดไปในที่สุดนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลย100วันหายไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยอย่างน้อย100วันก็จบไปตั้งนานแล้วนะครับ โอเคโอเคโอเคเข้ามาทำต่อฟาร์ม ทำฟาร์มข้าวต่อได้เลยครับ วาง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  หนึ่งสองสาม สี่ ปลูกข้าวเยอะๆเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็วางไว้ตรงนี้นะครับ มาครับตรงนี้สิ้นสุดใช่ไหม ได้ วางไว้นี้ได้เลยตัดต้นเดี๋ยวเรามาตัดต้นไม้ก่อนดีกว่า ต้นนี้มันขวางทาง มันน่าตัดไหมเนี่ย ด้วยความที่มันเกะกะเกินไป เอาละทำการตัดต้นไม้ ทิ้งได้เลยครับมาจะได้มีไม้ต่อ ไปเรื่อยๆ เราจะขยายการเกษตรไม่ให้เสียของเลยนะครับ เราก็พยายามปลูกข้าวต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลังจากเราก็ทยอยอุดได้เลยครับ ตอนนี้ผมเจ็บมากนะ เจ็บขามากๆเลยนะ เจ็บ มีแผลเก่าด้วย แผลเก่าก็บวมแล้วด้วย ให้ตายเถอะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาในการเล่นเกมเลย เพราะว่ามันมาที่จุดเดิมอีกแล้ว ไม่รู้จะขยันอะไรขนาดนั้นนะ มันมีช่วงหนึ่งนะ ที่น้ำตั้งรับกับ monster ตัวหนึ่งไม่ทัน ก็คือซอมบี้เด็กนั่นแหละ พอผมตั้งรับไม่ทันเนี่ย ผมไม่ซ้ำ ผมก็เลยแพ้กับมัน พ่ายแพ้ แต่ภายหลังก็ได้มาเอาคืนมาเรียบร้อยแล้ว นี่ที่ติดค้างเอาไว้ของฉันก็ถูกกำจัดออกไปมา โอเค ตรงนี้ก็ทำด้วยนะครับ ครั้งนี้เราจะเคลียร์ โอเค ทำการทำฟาร์มได้เลย วันนี้เรามาทำฟาร์มแครอท เราจะปลูกอะไร เอาล่ะครับ ได้เวลาปลูกข้าวกันเลยนะครับ ตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่เราจะเอาไว้ทำกับฟาร์มข้าวนะครับ คือแรกๆเราจะปลูกอะไรก็ได้ก็ปลูกไปก่อนนะครับ เฟกหมอนฝรั่ง หมูสโลง มา ได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องทำการวางเมล็ดซีดต่อ แต่ปัญหาเอาละในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับ เอาละอย่างต่อไปนะครับ เราจะต้องหาทางแปะให้ได้นะครับ แต่ปัญหาของเรามันก็คือเราต้องใช้โกสโตนครับ ทำไมหรือ เพราะว่าเมล็ดฟักทองก็ยังไม่เจอนะครับ ได้เวลาหาเมล็ดฟักทองกัน สงสัยวันนี้เราคงต้องแปะไฟรอบๆก่อนแล้วนะ เอาไว้ตอนที่น้ำเจอฟักทองนะครับ จะมีตรงไหนบ้างที่เป็นเมล็ดฟักทองครับ ลองเข้าไปดูดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่า เราอย่าเพิ่งทำฟาร์มดิ เพราะว่าเป้าหมายของเราก็คือทำฟาร์มนั่นเอง นี่อุตส่าห์จะระวังแล้วนะ ใจเจ็บฟรีๆหรือไงเนี่ย โอ้ย นอกจากฟักทองจะไม่เจอแล้วเนี่ย ฉันยัง แกจะตายอีกด้วยนะ โอเค ตรงไหนบ้าง เอาละไป เด็กสมิธครับ เรามาหาเขาได้เลย โอ้โห เจ็บมาก อู้ มันมีแล้วเมล็ดฟักทองพอดี เอาล่ะ แต่ตอนนี้เราทำฟาร์มเสร็จแล้วดังนั้น นอนได้เลยครับ โอเคครับ มาถึงวันต่อมา เนี่ย เดี๋ยวเรามาเดินทางไปทำฟาร์ม เดี๋ยวเราไปทำฟาร์มกันดีกว่า มาทุบตบทุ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 บร่างกายของเขา ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้พั่วเหล็กก็ตามแต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ทำวีรกรรมให้กับตัวเองบ้างนะ ซึ่งปัญหาของเราในวันนี้ก็คืออะไรครับ ปัญหาของเราก็คือผมอ่ะ ไม่มีเมล็ดฟักทองไงครับผม ไม่มีฟักทองไว้กินไง ดังนั้นนะครับ เราจะต้อง ปลูกฟักทอง ถ้าเราจะทำฟาร์มอาหารได้เนี่ย เราจะต้องปลูกฟักทองเป็นอันดับแรกก่อน ซึ่งคราวนี้ผมไม่พลาดการคำนวณอีกแล้วนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ผมก็พลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง เอาไว้เป็นฟาร์มชั่วคราว เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มชั่วคราวกันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรางบประมาณไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะต้องสวมบทบาทเป็นคนจนก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลิกบทบาทนี้ตอนไหนก็ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าเรามีดินเราก็อุดไปนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำฟาร์ม เพราะวันนี้เราจะมาทำ ฟาร์มกันนะครับ แปะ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  ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาวางน้ำได้เลยครับ ซึ่งเราก็เลือกจะวางน้ำตรง โอเค มาตรงนี้ใช่ไหม ใช่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการ ฟาร์มข้าวตรงนั้นกำลังแห้งพอดีครับ ไม่นะ ฟาร์มข้าวแห้ง โชคดีที่ยังเลี้ยงข้าวทันอยู่ ไม่งั้นเนี่ย ข้าวคงได้ตายกันไปแล้ว โอเค ตรงนี้ก็ได้เวลาวางน้ำกันแล้ว เราก็ได้เวลาปลูกข้าวกันแล้วนะครับ เรายังไม่ได้ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็มาปลูก ได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาปลูกผักกันนะครับ ผักที่นี้ผมจะปลูก แครอทมันฝรั่งกันนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ เราจะ พาทุกท่านไปปลูก กันนะครับ ซึ่งคือแรกๆผมขออนุญาตปลูก ไอ้เจ้า ฟักทองไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาเอาหินทั้งหมดเนี่ยไปวางกันเลยดีกว่า เราจะทำฟาร์ม เราได้เวลามาตกแต่งกันแล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่ต้องทำนะ เพราะถ้าไม่ทำ มันก็จะไหลไปเรื่อยๆ กลายเป็นโกโก้ครันช์ ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน มาทำการวางหินไว้ตรงนี้ แล้วก็ หลังจากฟาร์มเราก็เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรา แล้วก็มาทำการวางไอ้เจ้า วางพวก พั่วได้เลยครับ มาวางไว้ตรงนี้แปะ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 มา วางวางวางแบบนี้ โอเคโอเค วางไว้แบบปึ๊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 บมา ตรงนี้ทำเป็นทางเดินชั่วคราวกันก่อน เพราะตอนนี้เราขาดทางเดินมากครับ แล้วต้องเอาละได้มาแล้วเนี่ย เราก็ต้องรอผักผลไม้โตเติบโตนะครับ มาดูสาเหตุดิ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องวางไฟใช่ไหม ใช่ แต่ ขอกินอะไรสักอย่างประทังชีวิตไปก่อนก็คือเบอร์รี่หวานๆนะครับ คือเราต้องทำฟาร์มเบอร์รี่นะครับ เพราะว่าตอนนี้อาหารประทังชีวิตของเราที่พอเราจะกินได้นะ ก็คือ หมูสโลงมันเยอะ ก็คือไอ้เจ้านี้เพราะว่าผมเป็นคนชอบวิ่งไงครับ วิ่ง ขั้นตอนต่อไปนะครับแล้ว ก็ต้องพยายาม เราก็ต้องไต่ขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันหิวเร็วมากๆ การกินพวกนี้เนี่ย โอ้โห เจ็บมากครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆครับ ผมได้เวลาเราสามารถทำเครื่องหมักปุ๋ยได้ไหมครับ เราก็ต้อง เพราะว่าตอนนี้เรามีเบอร์รี่เยอะมากครับ ดังนั้นเรามาทำใช้ไปเราเพื่อเป็นการใช้ประโยชน์ของ เพื่อเป็นการทำฟางเพื่อเป็นการทำการไม่เสียของนะครับ ให้มันเป็นแค่อาหารอย่างเดียวเราก็จะต้องทำนี่เลย เครื่องหมักบนมิว วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ ให้ NPC ได้ทำงานด้วยนะครับ แน่นอนมันต้องใช้เบอร์รี่เป็นจำนวนมากครับ มาปึ๊บ โอเค หลังจากขั้นตอนนี้แล้วเราก็สามารถทำเอาไปเร่งการเจริญเติบโตของผักได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่น้ำจะอยากจะเร่งการเจริญเติบโตก็คือ นี่เลยครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค ตอนนี้นะครับ เราก็ทำเสร็จแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เช้าเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เรามาเก็บถ่านกันก่อนนะครับ แต่ว่าเราก็เก็บได้ในเก็บได้ก็เก็บได้ไป คือแร่ถ่านเนี่ย ถามว่าตอนนี้จำเป็นหรือยัง เริ่มจำเป็นแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาแปะไฟใช่ไหม ให้ฟาร์มมันเราสว่างนะครับ เราก็ต้องแปะตรงนี้ แปะตรงนี้ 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 แปะตรงนี้ไปนะครับ แปะไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มจากนั้นเราก็แปะเราก็ลำจัดการ แล้วก็จัดการแปะไฟไว้ตรงนี้ได้เลยครับเพื่อความสว่าง ทั้งช่วงตอนกลางคืนด้วย เสร็จแล้วเกษตรกรของความเป็นชีวิตการเป็นเกษตรกรของเรา แล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเรามาทำฟาร์มเบอร์รี่กันบ้างเดี๋ยวเรามาทำฟาร์มเบอร์รี่กันก่อน อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องทำการทำสวนเราก็ต้องทำการทำลายจุดการทำเบอร์รี่ก่อนเพราะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้วิธีนั้นได้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับเราจริงๆเราจะเก็บมือเกี่ยวด้วยมือนะครับมันเกะกะเมื่อกี้มันเกะกะทีนะครับ เว้น2บล็อกนะครับเพราะว่าเราเนี่ยชอบสะดุดเสมอนะครับ วาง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  หนึ่งสองเบอร์รี่เนี่ยทั้งเปิดเติบโตเร็วและเป็นอาหารที่ ผลิตเร็วมากๆนะครับในเกม Minecraft นะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ต่อเพิ่มด้วยนะแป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 ะ แปะเอ้ยอย่า แปะตรงนี้แปะตรงนี้โอเค แปะตรงนี้แปะตรงนี้ ข้อดีเอาละตอนนี้เราได้สวนเบอร์รี่มาแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็ต้องไปหา เมล็ดเบอร์รี่กันนะครับเพื่อจะได้ปลูกเบอร์รี่กันให้อร่อยจะได้ทำฟาร์มเบอร์รี่ได้สักทีครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการโละสวนเบอร์รี่ตรงนี้ออกทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่ามันตอนนี้เราต้องการเบอร์รี่กับ และบวกกับว่าตอนนี้เบอร์รี่ตอนนี้เราของเราตรงนี้มันไม่จำเป็นอีกแล้วนะครับ กลับมาเป็นพื้นที่โล่งๆสักทีนะเนี่ยแล้วก็ เราก็มาทำเอ้ยเจ็บมากนะ ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันเจ็บมากๆเลยนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องหาเวลาเลี้ยง NPC อันนี้ก็อย่าไปสนใจก็แล้วกันเพราะว่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่สิ่งที่มันเกิดขึ้น เหมือนกันนะครับโอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็มา ทำมันเป็นเพราะว่าน้ำพยายามจะทำรีซอสน้ำมันเป็นช่วงการทดสอบดี ไอ้เจ้า เป็นการทดสอบ เขาเรียกอะไรนะ Data Pack นั่นเองนะครับเป็นทำให้เจ้าน้ำมาต้องเข้าโหมดครีเอทีฟเพื่อไปทดสอบ โดยเฉพาะนะครับ โอเคได้เวลามาปิ้งปลากันแล้วเพราะว่าตอนนี้เราหิวข้าวแล้วตอนนี้เราหิวข้าว มากๆแล้วนะครับ กินเลยครับ ทำการเกษตรเยอะๆขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็ไป จากนั้นเราก็เอาเบอร์รี่ทั้งหมดที่น้ำมีนะครับ ไปทำฟาร์มได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าเรายังไม่มี stick กันนั่นเอง แล้วก็ทำได้ทำดีเลยนะครับ เราจะเอาไปแปะไฟนะครับกันมา เดี๋ยว มองตรงนี้ได้33ใช่ไหม เราก็มาเริ่มทำฟาร์มเบอร์รี่ได้เลยครับ เอาเบอร์รี่ให้สว่างเลยนะครับ มันจะได้เติบโตได้ตอนกลางคืนนะครับ ด้วยความที่ตอนนี้งบประมาณผมมากขึ้นแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เรื่องนี้ไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่นะครับ แล้วนะครับ ครึ่งปั๊มเบอร์รี่ของเราก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ก็ระวังสุนัขจิ้งจอกมาเกิดในฟาร์มด้วยนะ แต่ขอแปะไฟก่อนเพื่อความสว่างล้วนๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้มัน เพราะเราอยากให้เบอร์รี่ของเราเติบโตเร็วนะครับ และเติบโตตลอดเวลานะครับ ส่วนเรื่องการเคลียร์พื้นที่ก็เคลียร์ไปได้เลยครับ มาไปตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จัดการปึ๊บปึ๊บ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มา ทำการ วางเบอร์รี่ได้เลยครับ วันนี้เราจะปลูกเบอร์รี่กันนะครับ สวนเบอร์รี่ สวนเบอร์รี่สุด เอาล่ะ โอเคครับ ได้หมดกันพอดีนะครับ เบอร์รี่ ปึ๊บ ปึ๊บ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 มา ติดชุดเกราะมันติ้มผมจะพังอีกแล้วนะครับ โอเค สวนเบอร์รี่นี้เนี่ยจะขยายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะและก็ยังเป็นแหล่งเงินชั้นดีด้วยนะครับ โอเค เป็นแหล่งเงินชั้น โอเค ค่อยๆเลี้ยงเอง เดี๋ยวเราค่อยๆทำฟาร์มไป เพราะว่าอนาคตเนี่ย มีทาง มันมีทางที่เบอร์รี่มันจะโตนะครับ มา หลังจากได้เบอร์รี่มาเพิ่มแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะต้องทำการปลูกเพิ่มนะครับ เพื่อทำฟาร์มนะครับ มา แปะตรงนี้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ เอาละได้เบอร์สวนเบอร์รี่ของเรานะครับ เราสามารถปลูกผัก นะครับ ได้หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พืชต่างๆ แครอท เหมือนฝรั่งนะครับ และก็ ก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่เบอร์รี่เนี่ยมันก็เติบโตเร็วที่สุดในเกม Minecraft นะครับ เพราะว่าแป๊บเดียวเนี่ย ซึ่งถือว่าไม่เป็นรองใครเลยนะครับ คือแป๊บๆมันก็โตครับ แป๊บๆมันก็โตโตโต แถมเวลาเอาออกมันก็อยู่ในขั้นสุดท้ายด้วยก่อนที่เบอร์รี่มันจะออกมานะครับ แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อยมากครับสำหรับใน แล้วก็ถึงแม้มันจะไม่ได้อิ่มนานขนาดนั้น แต่ว่ามันก็พอแล้วนะครับ ที่จะสามารถ ให้เราอยู่ได้ไปทั้งวันโดยไม่มีการอดตายใดๆเลยครับ พร้อมฟาร์มเบอร์รี่ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทำ เดี๋ยวเราค่อยในคลิปหน้า เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งบ้านดีกว่า